ครับวันนี้มาพบกับเจ้าตัว Super 4 นะครับ CB 1300 Super 4 Bodor นะครับ เดี๋ยวขอคำชี้แนะจากช่างนิดครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Super 4 CB 1300คันนี้ครับ Super Bodor
ใหญ่
ใหญ่
ยาวครับ
ยาว ยาวๆนะครับ
ใหญ่และยาว
หน้าตามันก็จะแปลกๆ
ซูเปอร์โบดอ ซูเปอร์โบดอใหญ่ ยาว
มากับโชคโอ้โหโชว่า โอ้ เครื่องนี่สีทอง
ทองทองเลยครับ
โคตรทอง ขอบก็ทอง เหมือนย้อนวัยประมาณ
ยุค90
90รู้ชื่อเต็มๆนะครับ
ซูเปอร์โบดอใหญ่ยาว
มีความคลาสสิกในตัว แต่แฝงด้วยอารมณ์ของสปอร์ตใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เข็มยังเป็นอนาล็อกอยู่นะครับ
อ๋อ
ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นดิจิตอลหมดแล้ว แต่ควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้าครับ
นี่ ข้างนอกอาจจะ
เป็นยุค 90 นะฮะแต่
ครับผม
ระบบเครื่องยนต์แล้วก็ ระบบหัวฉีดนี่เป็นของปี 2021 ครับ
โปรเจกต์บิ๊กวันนะครับ โอ้โห ดู โอ้
1992 นะครับ
นี่ละทางเปิดแค่น้อย
ได้หมดมีแล้วมีแล้ว
พร้อมหนึ่งสองสามอึ๊บอ้าวหมุนล้อให้หน่อย
ระวังรถตกที่หัว
หนึ่งสองสามอึ๊บโอ้ยจะเล่นเล่นเนอะ
<laughs>
หนึ่งสองสามอึ๊บเอาไป
ค่อยเนอะค่อยเนอะเอ้ยระวังตูดระวังตูด
เอา เอานะ ตีดอกต่อตีดอกโลกออก
ได้
ได้ยัง
เดี๋ยว
ติดไหม
อันหน้านี่หมานี่เฮ้ย
กำลังจะเข็นออกมานะครับ
อ๋อสวยละ
น่าจะพูดถึงว่า
โอ้
หรือคุณบอก
เอาอย่างหอก
โอเคนะครับผมนะ
โล่งอยู่เหรอได้อยู่ได้อยู่
ดูคร่าวๆนะครับ
มาลอง มานะ ติดติดติด ไปไปไป
โค้ด
ไป
มา
โค้ดอ่ะ
เบา
โค้ดอ่ะ
โอเคมา
จบมา หนึ่งสองเอาไป
โอ้โห
เอา
โอ้โห
เอ๊
สวยสวยสวย อ๋อ
นี่ให้อยู่แอร์อยู่วะ
โอ้โห
ตอนหน้า
เรียบร้อยนะครับกับเจ้า CB 1300 Super 4 Bodor
โต๊ะ โต๊ะ
สวยสวยสวย เคลือบพร้อม
ใช่ผมสาธิตในการขึ้น
อ๋อที่
ค่าน้ำมันก่อน
แม่งเหมือน CB เลยอ่ะ
น้ำมัน
เหมือน CB 1300เลย ใช่เหรอ CB 1,100
มีอะไรจะฝากถึงเจ้ารถคันนี้ไหมครับ
100 100 อะไรนะครับ
มีอะไรจะฝากถึงเจ้ารถคันนี้ไหมครับ
รอเจ้าของอยู่ครับเข้ามาดูกันได้ครับตัวเป็น
โอเคครับ
อันเนี้ยเอาของ 650มาใส่อย่างเนี่ยก็เหลือ
ที่ได้เป็นวิ่งเชียงใหม่ครับ
โอเคครับ ยังไงก็ขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ